เปิดตัวแล้วนะครับสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi Note 10 Pro เวอร์ชันที่ขายในประเทศจีนก่อนนะ จัดเต็มด้วยหน้าจอ refresh rate 120Hz ครอบกระจก Gorilla Glass Victus ชิปเซ็ต Dimensity 1100 ชาร์จเร็ว 67 วัตต์ ในราคาเพียง 7,300 บาท ร้อนแรงมากๆ Lenovo จัดหนักเปิดตัวแท็บเล็ต Android นะครับ ขนาดหน้าจอ 11 นิ้วพร้อมกัน 3 รุ่นเลย ในชื่อว่า Lenovo Pad Pad Plus Pad Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาซอยดูกันว่าแต่ละรุ่นเป็นยังไงนะ อีกอันหนึงก็คือเตือนภัยนะครับ เว็บไซต์ไทยร่วมใจที่เป็นเว็บปลอม หลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อจองคิวฉีดวัคซีน อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในวัน 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวทีในคลิปนี้จะมาพูดถึงการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ Redmi Note 10 ซึ่งคิดว่าหลายๆคนจะสนใจ และรุ่นนี้เนี่ยมีแผนจะเข้ามาขายในไทยด้วยนะ เดาๆว่านะ รวมถึงการเปิดตัวของแท็บเล็ต Lenovo ที่มาจัดเต็มมาก และการเตือนภัยเว็บไซต์ไทยร่วมใจนะครับ ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ กดนะ มาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Redmi Note 10 Pro อย่างที่เราเท้าความไปหลังจากที่มีข้อมูลหลุดออกมาว่า Redmi นั้นกำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือในตระกูล Note Series อยู่ ไม่ปล่อยให้รอช้าครับ เปิดตัวเลย Redmi Note 10 Pro เวอร์ชันสำหรับวางขายในประเทศจีนให้เราได้เห็นกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Redmi Note 10 Pro เวอร์ชันนี้นะครับเป็นคนละรุ่นกับที่จะเอาเข้ามาขายในไทยนะ ต้องวงเล็บไว้ก่อนนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 6.67 นิ้วค่า refresh rate 120Hz กระจกเป็น Gorilla Glass Victus นะครับ สุดแกร่งเลยทีเดียวภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 1100 ประกบคู่กับการทำงาน RAM 8 GB ROM หน่วยความจำ UFS 3.1 นะครับ 256 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วที่ 67 วัตต์ด้วย โดยมาพร้อมกับ Android 11 และ MIUI 12.5 ตั้งแต่ซื้อเครื่องนี้มานะครับ ด้านของการถ่ายภาพตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังจำนวน 3 ตัวครับ แบ่งออกเป็นกล้องเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับลำโพงที่เป็นลำโพงคู่นะครับ และมีการปรับจูนเสียงด้วย JBL ด้วยไปจนถึงระบบระบายความร้อนภายในตัวเครื่อง เมื่อประกอบการประมวลผลที่หนักหน่วงนะครับสำหรับ Redmi Note 10 Pro เวอร์ชันจำหน่ายในประเทศจีนตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด 3 เฉดสีได้แก่สีดำ สีขาว และสีน้ำเงิน ในส่วนราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 1,499 หยวนหรือประมาณ 7,300 บาทสำหรับรุ่น RAM 6 GB หน่วยความจำ128 และ 1,799 หยวนอยู่ที่ประมาณ 8,800 บาทสำหรับรุ่น RAM 8 GB หน่วยความจำ128 และ 1,999 หยวนประมาณ 9,800 บาทสำหรับรุ่น RAM 8 หน่วยความจำ256 โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่รุ่นที่นำมาขายในประเทศไทยนะครับ แต่คิดว่าถ้ามีการเปิดตัวในประเทศจีนแล้วเนี่ย อาจจะต้องมีเครื่องหิ้วเข้ามาเผื่อใครแบบต้องการใช้รุ่นนี้เวอร์ชันนี้สเปคนี้นะครับ ก็รอดูกันได้เนาะ มาต่อที่อีกข่าวหนึ่งนะครับ นอกจาก Lenovo จะเปิดตัวแท็บเล็ต Yoga Pad Pro แล้วที่มาพร้อมกับฟีเจอร์เปลี่ยนหน้าจอของตัวเองเป็นหน้าจอแยกให้กับอุปกรณ์อื่นได้แล้วนะครับ ยังมีการเปิดตัวแท็บเล็ตในซีรีส์เดียวกัน Lenovo Pad นี่แหละ แต่มาถึง 3 รุ่นเลยนะครับ ได้แก่ Lenovo Pad Pad Plus แล้วก็ Pad Pro โดยทุกรุ่นนั้นเรียกว่าเหมาะสมสุดๆเลยนะครับสำหรับการใช้งานในด้านบันเทิง เพราะหน้าจอเนี่ยจะมีขนาดใหญ่อยู่ที่ 11 บวกนิ้วเลย พร้อมกับลำโพง 4 ตัวในแท็บเล็ตทุกรุ่นอีกต่างหากด้วย มาที่รุ่นแรกครับ Lenovo Pad Pro เริ่มที่รุ่นพี่ใหญ่นะครับ รุ่นนี้จะให้หน้าจอ OLED เรียกได้ว่าสดชัดคมมากๆ ขนาด 11.5 นิ้วนะครับ ความละเอียดสูงสุดที่ 2560 x 1600 refresh rate 90 Hz DCI P3 100% รองรับการแสดงผลแบบ Dolby Vision HDR10 ให้ความสว่างสูงถึง 600 nit เลยทีเดียว หน้าจอรองรับปากกา stylus ครับ แรงกด 4,096 ระดับ แล้วก็เพื่อความเป็นธรรมชาติในการขีดเขียน นอกจากนี้ยังมีพอร์ตด้านล่างสำหรับการต่อเคสคีย์บอร์ดนะครับ มาให้ด้วยที่เป็น trackpad เพื่อใช้งานได้สมจริงจังมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้ในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงได้นะครับ เพราะมีลำโพง 4 ตัว แล้วก็ปรับจูนเสียงด้วย JBL แต่ละตัวให้การขับอยู่ที่ 1.5 วัตต์นะครับ รวมกันแล้วเนี่ยจะได้ถึง 6 วัตต์เลยทีเดียวในเรื่องของระบบเสียง เพราะระบบเสียงแบบ Dolby Atmos เพิ่มความสมจริงให้มากยิ่งขึ้น กล้องหลังให้มา 2 ตัวครับ 13 ล้านบวก Ultra Wide มุมกว้าง 5 ล้านพิกเซล มุมกว้างถึง 120 องศาเลยทีเดียว กล้องเซลฟี่ 8 ล้านพิกเซล พร้อมกับเซ็นเซอร์ TOF สำหรับตรวจจับใบหน้า 3 มิติ หรือจะใช้เป็นสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องก็ทำได้นะครับ สเปคการใช้งานทั่วไปจะเล่นเกม 3D ได้อย่างสบายๆครับ เพราะใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 870 RAM LPDDR 5 6 GB ROM หน่วยความจำ UFS 3.1 128 GB เพิ่ม micro SD card ได้ด้วย เรียกได้ว่าสเปคจัดเต็มมามากๆเลยนะครับ แบตเตอรี่ 8,600 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 20 วัตต์ Android 11 และ ZUI 12.5 ครับ น้ำหนัก 485 กรัม ต่อมาอีกหนึ่งรุ่นคือ Lenovo Pad Plus ครับ อันนี้เป็นรุ่นกลางและขนาดหน้าจอเล็กลงมาหน่อยอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ ความละเอียดของหน้าจอก็เล็กลงมา หน้าจอเป็น LCD ธรรมดา 2,000 x 1,200 refresh rate 60 Hz ใช้งานแบบปากกา stylus ได้นะครับ แล้วก็เคสคีย์บอร์ดเช่นเดียวกัน ลำโพง 4 ตัวครับ ปรับจูนเสียง JBL Dolby Atmos เหมือนกันนะครับ กล้องหลังให้มา 1 ตัว 12 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล เพราะเซ็นเซอร์ TOF ปลดล็อกด้วยใบหน้าได้ 3 มิตินะครับ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 750G RAM 6 ROM 128 นะครับ เพิ่มเมมได้1 TB แบตเตอรี่ 7,700 มิลลิแอมป์เขาเคลมว่าใช้งานได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงนะครับในเรื่องของการดูวิดีโอ เล่นเกมก็ต่อเนื่องได้ถึง 12 ชั่วโมง กันน้ำกันฝุ่น IP52 ด้วย น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 520 กรัมครับ ต่อไปที่ Lenovo Pad สุดท้ายที่น้องเล็กสุดนะครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจอ LCD 11 นิ้วนะครับ เท่ากับรุ่นกลางนะครับ 2,000 คูณ 1,200 รองรับปากกา stylus เคสคีย์บอร์ดนะครับ เหมือนกับรุ่นพี่ลำโพง 4 ตัว กำลังขับ 4 วัตต์นะครับ ระบบเสียง Dolby Digital นะครับ แล้วก็ให้กล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้าน TOF สแกนเปิดปลดล็อกด้วยใบหน้า ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 662 RAM 4 นะครับ ROM 64 ก็ลดถอยลงมาเยอะในเรื่องของ RAM แล้วก็ ROM นะครับ Micro SD card รองรับนะครับ แบตเตอรี่ 7,700 มิลลิแอมป์พอร์ตการเชื่อมต่อ QC 3.0 นะครับกันน้ำฝุ่น IP52 น้ำหนัก 490 กรัมก็เบามาหน่อย มาดูที่ราคาดีกว่า ทั้ง 3 รุ่นนะครับ มาที่รุ่นพี่ก่อน Lenovo Pad Pro ราคาอยู่ที่ 2,500 หยวนหรือประมาณ 12,230 บาท อันนี้น่าสนใจที่สุดแล้วเพราะสเปคดีมากนะครับ ราคาก็น่าสนใจกว่าเยอะ ส่วนอีกอันหนึ่งคือรุ่นกลางครับ Lenovo Pad Plus อยู่ที่ 1,600 หยวนหรือประมาณ 7,800 บาท นี้ก็กลางๆเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ใช้จริงจังมากมายนัก สุดท้ายที่ Lenovo Pad รุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็คือ 1,100 หยวนหรือประมาณ 5,300 บาท อันนี้เข้าถึงง่ายใช้งานทั่วไปได้ดี work from home หรือว่าจะเป็นเรียนที่บ้านอะไรเงี้ยน่าจะใช้ง่ายนะครับ แท็บเล็ตรุ่นท็อปของ Lenovo Pad Pro จะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 31 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับที่ประเทศจีน ส่วนอีก 2 รุ่นนั้นจะวางจำหน่ายต่อจากนั้นไปนะครับ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยจะมาวางจำหน่ายนอกประเทศจีนไหมไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าสนใจจริงๆสำหรับแท็บเล็ต Lenovo นะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ จากการที่กรุงเทพมหานครได้จัดโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย ซึ่งเป็นระบบการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.thairuamjai.com เพื่อรองรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพนั้นนะครับในวันที่ 27 พฤษภาคมตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไป แต่ปรากฏว่าก่อนที่จะถึงเวลาเปิดลงทะเบียนจริงนะครับกลับมีผู้ไม่หวังดีสร้างเว็บไซต์ ไทยร่วมใจปลอมขึ้นมานะครับเพื่อหลอกเอาข้อมูลต่างๆของผู้ที่หลงกดเข้าไปลงทะเบียนสำหรับเว็บไซต์ www.thairuamjai.com ของจริงนะครับกำลังจะเปิดให้เราได้ลงทะเบียนกันในเขตกรุงเทพมหานคร ลงทะเบียนจองคิวการฉีดวัคซีนโควิด -19 ตั้งแต่ 12 นาฬิกาของวันที่ 27 นะครับซึ่งหากกดเข้าไปในเว็บไซต์ดังกล่าวแล้วเนี่ยจะเจอกับหน้าต่างแจ้งเตือนว่ายังไม่ถึงเวลาการลงทะเบียนนะครับซึ่งการอัพข่าวในครั้งนี้เนี่ยเว็บไซต์นี้ก็คงจะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วแหละแต่ก่อนหน้านั้นนะครับได้มี Twitter รายหนึ่งนะครับออกมาเตือนการแชร์ลิงก์เว็บไซต์ไทยร่วมใจปลอมผ่านแอปพลิเคชันแชทไลน์นะครับเพื่อให้กดเข้าไปลงทะเบียนด้วยการกรอกข้อมูลส่วนตัวซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดู description เพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปของเรานะครับเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูเพิ่มเติมเนาะหากใครต้องการที่จะลงทะเบียนการรับวัคซีนโควิด -19 จากโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยก็ขอแนะนำให้พิมพ์คำว่า www.thairuamjai.com ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ เข้าเว็บไซต์เองจะแน่นอนกว่าที่เอาลิงก์ที่คนอื่นส่งมาให้เป็น URL แล้วเราก็จิ้มเข้าไปแล้วเราก็เข้าไปลงทะเบียนอันนี้อาจจะเจอของปลอมได้นะครับเข้าไปที่เบราว์เซอร์เลยแล้วก็ www.thairuamjai.com พิมพ์เป็นภาษาไทยคำว่าไทยร่วมใจนะครับแค่นี้ก็น่าจะเข้าไปในเว็บที่ถูกต้องแล้วหรือถ้าใครอยากปลอดภัยสุดๆนะครับลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังอันนี้ง่ายที่สุดแล้วที่มีติดตั้งไว้ในโทรศัพท์มือถือที่เราใช้แอปพลิเคชันในการจ่ายเราชนะม.33 นะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปลงทะเบียนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นโดยเขาจะขึ้นไว้ที่ด้านล่างนะครับของตัวหน้าต่างแอปเนาะเราเข้าไปก็แจ้งความประสงค์นะครับเพื่อจะลงทะเบียนไทยร่วมใจเพื่อจองคิวฉีดวัคซีนได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคลิปเราต่อไปช่องเราบน Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย